เซเว่นสวัสดีครับพี่อะไรครับ
มีลาบช้างขายไหมครับ
มึงบ้าปะเนี่ยเซเว่น
มีอ้อยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ครับ
อ๋อโอเคครับ
บินไปในท้องนภา
อะไรวะเนี่ยปลาหยุดกูไม่เข้าใจจริงๆเลยเจอทางโค้งนี้ใครเขาก็หยุดกันทั้งนั้นปะวะ ทะเลบางแสนนี่สวยดีจังเนาะ
เออเฮ้ยแต่พี่รู้ปะว่าในทะเลบางแสนมีปลาน่ากลัวอยู่นะพี่
ฮะ
จริงเหรอ
ในทะเลบางแสนมีปลาน่ากลัวเหรอวะกลัวไม่จริง
ฝากดาวบนฟ้าบอกเธอได้ไหมว่าผู้ชาย
เฮ้ยพี่เล่นน้ำป่ะพี่
เล่นน้ำเหรอเออเออเองโดดไปก่อนเลยก็ได้ไป
ไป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 
บ๊อบน้ำเย็นไหมบ๊อบเล่นด้วยเล่นด้วย
ไปพี่
โอ้ยอะไรอะ
ฮะอะไรวะก็ไม่เห็นมีอะไรบอกวะ
เอาเบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอาเบอร์เกอร์แฮมสเตอร์
ฮะฮะมึงบ้าปะเนี่ยในร้านแม็กเว้ย
เอ้ยมันมีอยู่นะพี่ อยู่หลังร้านอ่ะ
ฮะแฮมสเตอร์นะ
เอาเบอร์เกอร์แฮมสเตอร์ผมอะ
มาพักบางแสนกันครับเดี๋ยวเข้าห้องไปก่อนแล้วกันเนาะ เออตัวอะไรเนี่ย เอาอะไรช่างแม่นอนพักก่อนแล้วกัน
อ้าว อ้าวโดนคอ
อะไรวะนี่เปิดร้านขายข้าวครับ
เจ๊เจ๊เจ๊
เอากะเพราหมูเอากะเพราหมูเอากะเพราหมู
เอ้ยมึงใจเย็น
บอกว่าเอากะเพราหมู
เอ่อร้านนี้ฮาลาลครับไม่ได้ขายหมู
ข้างหลังพี่อะ กะเพราหมูมา
มาเปิดแผงขายผลไม้ครับ
ซื้อกล้วยหน่อยครับซื้อกล้วยหน่อยครับ
ไม่มีกล้วยดิกล้วยหมดแล้วอะ
อย่ามาลองผมผมได้กินกล้วย
มันหลอกอะไรมันไม่มีกล้วย
ไหนบอกไม่มีกล้วย
ไม่มีไม่มีจริงๆเอา
แล้วเมื่อกี้คือ
ว้าย ไอ้เหี้ยกล้วยขับรถ บางแสนมีคนร้อยโน่นที่ยังเฉยเราเห็นไหมนะเหี้ยอะไรกูจะรวยบางแสนมีเหี้ยอะไรบินอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัว ไอ้เหี้ยปลาขับเจ็ตสกี
รถรถผมมันยกล้ออ่ะ
เวฟยกล้อไอ้มีตะ ป้าป้าแกงงอะเอาป้าไปแล้วป้าเอาป้าปิดร้านเอาเหี้ยป้าปิดร้าน ป้าปิดร้านหนีเลยเหี้ย
โอ้ออกไม่ได้ช่วยด้วยออกไม่ได้
ขับรถที่บางแสนกันครับขับรถที่บางแสนตอนเช้านี่แดดดีจริง
มองอะไรอะ
เปล่าครับเปล่า
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจะพอรักสาวทรงซอแม่น้องอ่อนไปจากปีดาจะผ่อนชิวๆแต่จะเป็น โดน